สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบอนตับอิเหนานะคะ บอนสีตับอิเหนา ซึ่งตัวแรกก็คือบอนอิเหนา คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นบอนที่มีกระดูกเขียว สะดือเขียว เส้นใบเขียวนะคะ แล้วก็ก้านใบ คอจะเป็นสีเขียว ตัวโคนๆไปจะเป็นสีคล้ำ บอนอิเหนาเป็นบอนใบไทยกัดสีนะคะ จะเห็นได้จากตอนที่ใบเล็กๆ เขาจะมีสีเขียวเป็นจุดขาว แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มกัดเป็นสีขาวมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนถ้าได้แดดดี แดดพอเหมาะพอดีก็จะกัดเป็นสีขาวเต็มใบแล้วก็มีกระดูกเขียว ตับอิเหนาอีกตัวหนึ่งที่คู่กันนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือบุษบาแปลง บุษบาแปลงมีความคล้ายกับอิเหนามาก โดยเฉพาะเมื่อยังเล็กเห็นไหมคะ ก็จะเป็นบอนเขียวกระดูกเขียว แต่จะมีสะดือที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ปลายหูใบก็จะเป็นสีแดง ตรงที่หูใบมาชนกันเว้าตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มกัดสี มีพื้นสีชมพู อย่างนี้ นะคะ ก็ถือเป็นสองต้นที่ควรมีคู่กันในตับอิเหนา ก็คือบอนอิเหนา และบอนบุษบาแปลงค่ะ